ขอความช่วยเหลือชาว TikTok นะคะ ช่วยตามหาตัวคุณลุงทีนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากถึงชีวิตได้นะคะ คือเมื่อกี้เนี่ยขึ้น mrt มาโรงพยาบาลยันฮีนะคะเอ่อระหว่างที่นั่งมาเนี่ยคุณลุงที่นั่งถัดไปสอง สองเบาะค่ะ อยู่ดีๆแกก็ตัวไหลลงไปกับพื้นเลยค่ะ ทุกคนก็แบบตกใจมาก แล้วก็หมอก็เลยรีบเข้าไปเรียกนะคะ ปรากฏว่าคุณลุงอ่ะหมดสติไปเลยนะ ประมาณ สิบ วินาที จากนั้นก็แบบค่อยๆฟื้นขึ้นมานะคะ คุณลุงก็ยังจำได้ว่าชื่ออะไรนะ แล้วก็เหมือนกำลังจะลงสถานีห้วยขวางก็เลย ทุกคนก็เลยประคองคุณลุงลงที่สถานีห้วยขวาง คุณลุงก็บอกว่าโรคประจำตัวไม่มีไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วคุณลุงก็บอกว่าเออขอไม่ไปโรงพยาบาลนะ หมอก็เลยให้ คุณคุณผู้รักษาความปลอดภัยอะค่ะ เอารถเข็นมารับคุณลุงนะ น้องๆในในขบวนก็แบบน่ารักมากมาช่วยกันหมดเลย แล้วคุณลุงก็แบบไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะ หมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูสิบห้านาทีแล้วว่าคุณลุงเป็นยังไงค่อยปล่อยนะ ทีเนี้ย คุณลุงก็บอกว่าคุณลุงอะ แค่แบบเป็นลมเพราะว่าอากาศมันร้อนมากอะไรเงี้ย แต่หมออะเนี่ยพอมาถึงโรงพยาบาลแล้วมานั่งรีรันภาพอะคือหมอว่าณตอนนั้นอะคุณลุงไม่ได้ใช่เป็นลมนะ คือคุณลุงหมดสติไปเลยอะเออ ซึ่งไอการหมดสติแบบเนี้ยสิ่งสำคัญที่หมอกลัวคือกลัวว่าคุณลุงอะจะมีเรื่องของเส้นเลือดที่คอที่ชื่อว่า carotidartery เนี่ยมันอุดตัน ซึ่งพวกเนี้ยบางทีถ้าเกิดเอ่อมีอะไรลิ่มเลือดเล็กๆมาอุดเป็นครั้งคราว มันจะมีอาการแบบนี้ได้เลยทุกคน คือจะหมดสติไปอะหลักวินาที จากนั้นน่ะก็จะหาย ที่สำคัญคือ คุณลุงมีโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ยสูงมาก เออ ประเด็นก็คือ พอหมอส่งคุณลุงนั่นน่ะ คุณลุงก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับแล้วน้องๆทุกคนก็แบบช่วยดูดีมากเลยนะ แต่หมอก็ไม่ได้ขอคอนแทคคุณลุงไง เพราะว่าก็คิดว่าแกดีแล้ว แต่พอมานั่งรีรันคิดอย่างเงี้ย คือเป็นห่วงมากเลย ทุกคนช่วยกันตามหาตัวคุณลุงหน่อย ทุกคนถามพ่อแม่ตัวเองก่อนเลยวันนี้ว่าแบบมีพ่อแม่ใครเป็นลมหรือเปล่านะ คุณลุงมาคนเดียว เอ่อ ใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ใส่กางเกงสีดำ แล้วก็ใส่เข็มขัดแน่นๆนะ เป็นเสื้อเสื้อแบบติดกระดุม เออ แล้วก็มีสร้อยคอพระอันใหญ่ๆนะคะ คุณลุงน่าจะแบบอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะ คือใครแท็กได้แท็กที ให้ลูกให้หลานพาไปตรวจด่วนเลยนะคะ การที่หมดสติแบบอย่างเงี้ยแม้หลักวินาทีเนี่ยต้องระวังเรื่องเส้นเลือดที่คอตรงนี้มันตีบ ซึ่งบอกเลยว่ามีโอกาสทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ได้สูงมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คุณลุงลงที่สถานีห้วยขวางนะคะ ใครอยู่ห้วยขวางตรงนี้ ถ้าเห็นนะ บอกบอกแกหน่อยนะ เออ หรือหรือพ่อแม่ใครนะคะ พาไปตรวจที เคสแบบนี้หมอเคยเจอมาแล้วนะคะ เป็นคนข้างบ้านนะ พี่เขาเอาเคสคุณพ่อเขามาปรึกษา ปรากฏว่าไปตรวจแล้วเจอจริงๆ เส้นเลือดที่คอมันอุดตันค่ะ